ทู ดี Barcode หรือ Barcode ที่เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพและโทรศัพท์ก็จะแปลงโค้ดนั้นให้กลายเป็นข้อมูล ซึ่งข้อมูลก็จะประกอบไปด้วยข้อความ เอส เอ็ม เอส เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้อมูล Contact หรืออาจจะเป็นลิงก์เชื่อมโยงเข้าสู่เว็บไซต์ก็ได้ และดูวิธีการแบบนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน ไม่จำเป็นต้องคีย์ข้อมูลหรือจดบันทึกนั่นเอง ถึงแม้ว่ามาตรฐานของ ทู ดี Barcode นั้นจะมีอยู่หลายแบบ แต่ที่ได้รับความนิยมมากเห็นจะเป็นมาตรฐาน qr-code ซึ่งย่อมาจาก Quick Response แปลว่าการตอบสนองที่รวดเร็ว มาตรฐานนี้ถูกใช้ครั้งแรกในญี่ปุ่น ขณะที่ทางฝั่งยุโรปนั้นจะใช้อีกมาตรฐานหนึ่ง ล่าสุด Google นั้นก็หันไปใช้มาตรฐานของฝั่งญี่ปุ่นแทนนะครับ ก็ทำให้มาตรฐานที่น่าจะได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้กลายเป็น qr-code ที่เว็บไซต์ qr-code dot kaywa dot com มีบริการแปลงข้อมูลต่างๆ ให้กลายเป็น ทู ดี Barcode และนำต่อไปใช้งานได้ โดยบริการนี้สามารถทำได้ผ่านเว็บไซต์ และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแอบแฝง เริ่มต้นให้เลือกรูปแบบข้อมูลที่ต้องการ จะเป็น ยู อาร์ แอล ที่อยู่ของเว็บไซต์ เป็นข้อความหรือเป็นหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ เช่นบางคนต้องการจะโปรโมทเว็บของตัวเองก็เลือกที่ ยู อาร์ แอล แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บลงไป จากนั้นกดปุ่มที่ Generate ระบบก็จะคำนวณบาร์โค้ดออกมาให้อย่างรวดเร็ว เราก็สามารถที่จะเซฟภาพเก็บไว้ใช้งานต่อได้ หรือว่าจะ Copy โค้ดภาพเพื่อนำไปใช้บนเว็บไซต์ได้เลยเช่นเดียวกัน สำหรับใครที่ต้องการใช้งาน ทู ดี Barcode สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเข้าไปที่ reader dot kaywa dot com ตรวจสอบรุ่นของโทรศัพท์ที่รองรับแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดมาใช้งานโดยที่ไม่ผิดหวังครับ